Seven eight nine
Let's go สวัสดีครับพวกเรา DICE
Yes sir yes sir ครับผมก็เพลงที่เราจะมา reaction ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ
กั๊ก No Status Status ครับผม
ของศิลปิน T-POP วง BUS Because of You I Shine นะครับผมภายใต้สังกัด Sunray และทนาย
ครับก็เพลงนี้นะครับเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง GELBOYS นะครับคอนเซ็ปต์เพลงนี้นะครับก็พูดถึงสถานะที่เขาเรียกว่า
ชัดเจน
ไม่ชัดเจนชัดเจน
ไม่ มันเป็นการบอกเล่าความชัดเจนว่าเขาอะไม่ชัดเจนกับผม
มันชัดเจนแล้วว่าไม่ชัดเจน
สถานะที่มีสถานะ
มันกักใจกันไปกันมาถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ไป
หัวเราะอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยอันนั้นคือกล่องกินข้าวกล่อง
เฮ้ยเหมือนเหมือนตอนเริ่มบัตรเลย
ก็จะมีไอชายแต่รอบนี้เป็น GELBOYS ที่ถือกระเป๋ามานะครับ
อุ้ย มีความเป็นแบบว่าสีแป๊ดเนาะ
เออสีแบบเยอะมาก
ถุงกระเป๋า
เฮ้ยระเบิดปะเนี่ย มีควันออกมา
ข้างในมีสัตว์พิเศษ
อะไรถ่าย
ไอออน
เลออน
อุ้ยเข้าไปในกระเป๋าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โว้
เหมือนเหมือนตอนมีคุณตกท่อระบายน้ำ
ว้าวเน็กเน็ก
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
ว้าว
โนบิตะ
เปิดมาพูดกันเหรอ
ว้าวเต้นพอมาก
เออ
โอ้มุมกล้องโคตรแบบ
เออเฮ้ยเฮ้ยนี่สบายเลย
นี่นี่
เฮ้ย กระโดดแล้วกระโดดแล้วเฮ้ยนี่เล็บ
เฮ้ย
เฮ้ย
เราทำเล็บจริงป่ะพี่ทำจริงสิ
ทำจริง
แปลกไม่ใช่เหรอ
แปลกแปลก
เพื่อไฮไลท์
เจียวไง
เออ
โคตรสวยโว้ยพี่คุณดูดีดีมาก
น่ารักอ่ะคุณน่ารัก
แมวดำแมวดำ
แล้วไม่ไม่ไม่คุณน่ารักเด้งดึงเด้งดึงเนี่ย
เฮ้ย
มา
เอเอนี่ชอบคุณเฉลกคนรถตุ๊กตุ๊ก
ไทยก็เท่
อะไรอะไร
ชอบแบบดีมากเลยเพื่อไฮไลท์เดอร์
เฮ้ยมือใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
น่ารักตอนนี้
เอ้ยอันนี้แมสมากคนเนี้ยเติมแน่เลยแอลแวะแอะแอะ
ตัวติ้งติ้ง
พระสวีมาคิสคุณพลติวัฒน์
โอ้
เฮ้ยใครปัดแรง
จริงเหรอพี่คอมเมนต์เหรอ เอ้ยหมุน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  พี่จินพี่จินหล่อ
อ๋อจักรยานล้อเดียวเหรอ
พี่จินหล่อเออน่ารักเลยพูดว่าหล่อน่ารักเลย
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยมือใหญ่มาก
โว้
เฮ้ยหมุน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 
เฮ้ย หมุนได้ด้วย
เฮ้ยน่ารักจัง
เฮ้ย ซี จีดีมากเลยอ่ะ
เอ้ยตั้งอยู่ข้างหลังด้วย
หมาลูกโป่งเต้นด้วย
ไม่มีตรงกลางเหรอใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่นี่ใครไม่ใคร
อ่าอันนี้เป็น
แก๊ง GELBOYS แก๊ง GELBOYS
เราเราพี่นักแสดงแก๊งเจลบอย
เลี้ยว
พี่ริวใช่ไหม โอ้คือโลกหมุนมากอ่ะ
โอ
เฮ้ยดี้นะ
เค พี คิว อ่ะ
เอออ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน
เฮ้ยหมาพี่ไทยเหรอเมื่อกี้หมาพี่ไทยเหรอ
บัตตี้ทเวลบัตตี้ทเวล ว้าว
อุ้ยกระเป๋ากระเป๋าซิปด้วยเมื่อกี้
เอาปิดซิปปิดซิป
เฮ้ยกระเป๋าเต้นกระเป๋าเต้น
เฮ้ย โดนขังโดนขัง
เฮ้ยกระบอกกระตุกยังไง
กัดอยู่ใน ซูทเคส
เออเออ
เพลงดีนะเนี่ยผมชอบมาก
เอ
อ่
อ
พี่แชมพี่แชม
า
อ่าแล้วแล้ว
เออเออเออสกิลซิกซี่ว่ะ
ซูมซูม
เอาวิ่ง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 
เออเออเออ
โอ้เร็วมาก
เออท่อนนี้น่ารักนะ
ใช่ไหม ดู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 
เย้
เอ๊ะ ลอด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 
เป็นยังไงเป็นยังไงความรู้สึก
ผมว่าเพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ ค่อนข้างจัดเลยนะในด้านของสีสันแล้วก็
อ่าใช่
อืม
เขาเรียกอะไรนะเหมือนเวลาเรา paint สเปรย์บนกำแพงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืมอืม
สเปรย์ paint
สเปรย์ paint
กราฟิก
กราฟฟิตี้
เออเหมือนกรากราฟฟิตี้อ่ะแบบ
กราฟฟิ ตี้
กราฟฟิตี้
ว่าอยู่ทั้งเพลงเลยมีความแบบ street แล้วก็แบบว่าสดใส
อืม
จริงๆแอบแอบแบบว่าได้กลิ่นความ Watch Yourself
อ่าผสมผสม
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่จะมีความสดใสมากขึ้นแล้วก็จะมีแก๊งหนุ่มๆ GELBOYS
ใช่
ครับผมชอบครับ
เหมือนกันอันนี้คิดเห็นคล้ายๆเฟรมว่าแบบมีความคิดถึงสีสันเหมือนกันแต่
เนาะเนาะ ใช่
แบบแรกที่แบบคิดถึงเนี่ยพี่แต่พี่คิดถึงเพลงแรกเขาที่เขาเรียกชาย
มีคาร์บิวชาย
พี่โอชาย
ตอนถือกระเป๋า
ใช่ เขามีความแบบถือกระเป๋ามีความแบบเอเอกับรถตุ๊กๆอะไรๆชื่อตุ๊กๆไหมนะ
เอ้กันเลย เอเอ็มหมอ
ก็เลยรู้สึกว่าคล้ายๆกับเพลงนั้นแต่มีความแบบ
คนละ feel
คนละ feel คนละโทนอ่ะใช่อันนี้จะมีความแบบขี้เล่นมากกว่าเยอะ
โทนนะ
อ่า
มาก
สนมากนะดูสนใน
ส่วน
ใช
นี้แบบ
จริง
่
เออ
ซึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจใน เอ็ม วี นี้คือแฟชั่น
เออใช่เออ
เออใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่า
เล็บเล็บเล็บ
เขาใช้เขาใช้สีกับแฟชั่นได้แบบว่าเข้ากันอะแล้วก็ไม่ใช่แฟชั่นเรื่องเสื้อผ้าด้วยอะการการ
ทุกอย่างเลย
การตัดต่อ transition หรือแบบว่า
เย่
mood เอ็ม วี อะมันมันให้มันให้ความรู้สึกใหม่กับ BUS ที่เป็น BUS BUS ที่สีใหม่
อืม
แล้วก็แฟชั่นจัดมาก
ใช
แต่แต่ว่าทุกคนเอาอยู่อะ
่
อืมอันนี้ว้าว
รู้สึกทุกอย่างมันแบบดูสนมากเลยอะไม่ว่าจะแบบว่าเป็นเล็บเป็นเสื้อผ้าเป็นกล้องที่มันมีแบบว่าหมุนอะไรทุกอย่างมันดูแบบเรียกว่าอะไรอะทันสมัยเนาะเหมือนเหมือนแบบมันดู มันไม่ได้แบบว่าไปในอนาคตหรือแบบถอยหลังอะมันคือแบบว่ามันมันคือตอนนี้เลยอะ
มันคือ gen นี้เลย
รู้สึกตอนนี้มาก
gen ใหม่
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือท่าเต้นเลยครับทุกคน คือทุกคนเห็นไหมว่ามันช่วง dance break อะมันจะเป็นท่า tutting อะคือไม่เคยเห็นแบบใครทำมาก่อนอะมันก็เคยแหละแต่ว่าหมายถึงว่าเพิ่งเพิ่งเคยเห็น BUS ทำครั้งแรกครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่า ผมค่อนข้างสนใจกับนะท่าท่าเต้นแนวนี้ แล้วก็เห็นที่เขาได้ทำก็แบบอู้ดีนะเนี่ยน้อง
ดีนะเนี่ยเนาะ
ต้นอ่อนทานตะวัน
เดี๋ยวพี่มินเต้นให้ดูหน่อยเออจะตบหน้าเหมือนกัน
ผมผมชอบที่มันมีซีนซีนโทรศัพท์ขึ้นมาบ่อย พวกแบบว่า
แชท
เออแชทบ้าง มีแบบรูปภาพบ้างเลื่อนในแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันดูที่เล่นดีแล้วก็ดูเอ่อดูเข้าถึงง่ายครับผมแบบว่าโดยเฉพาะมันจะมีเหมือนซีนจินวุกมั้งครับ แล้วเหมือนมันก็เหมือน transition แบบเข้าไปในจินวุกไปอยู่ในแกลเลอรี่แล้ว แล้วก็ถ่ายเป็นร้อยรูป แล้วก็เลื่อนลงเลื่อนลงก็ไปหาอีกคนหนึ่งแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าที่เล่นดีครับชอบครับ
พี่พี่ชอบอีกซีนคือซีนใช่ภูไหมภูปั่นหมา
ผู้คนมา
ไม่บอกว่าปั่นเล็บใช่ไหม
ใช่ปั่นหมา
อ๋อใช่
แล้วหมาก็ลงมาโบ๊ะ
อะไรอ่ะ
ที่หมาติดเล็บไง
ใช่เล็บมันหมุนได้ไงก็ไม่รู้อะ
ดูไม่ทันหรอ
ลูกโป่ง
เล็บเจียวมันทำอย่างนั้นได้แล้วเหรอ
ใช่ภู
ได้
ภูเป็นคนปั่นหมา
อ๋อ ใช่ใช่
ใช่แล้วหมาก็กิ้งจากเล็บมาโบ๊ะคือ transition ดีมาก
คือ เอ็ม วี นี้ transition เยอะมากเลยดีทุกอันแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอยู่ดีรูดซิปกระเป๋านู่นนี่เป็นหมา มันมีเยอะมาก
อ้าวผมยังไม่ได้พูด
ก็
พูดก่อนเลย
อ่าอ่าอ่า
เอาก่อนก่อนหน้านี้มันมีมีอะไรด้วยนะ มีลงลงบิวใน story กันด้วย
อืม
อ๋อใช่
ลงเล็บกันใช่ป่ะ
อ๋อ
ลงเล็บกันรัวๆตอนแรกผมก็งงว่าเอ้ยคืออะไรวะ แบบเห็นเห็น story เป็นเล็บเล็บเล็บทีละคนก็เลยนึกว่าแบบเออ spoil อะไรสักอย่างแน่จนมาเห็น complete look นี่ไง
อ๋อ
ครับรู้สึกว้าวมาก
ครับ ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมชอบ เอ็ม วี นี้มากๆ เป็น เอ็ม วี ที่แบบว่าผมดูแล้วก็ยิ้มอีกแล้ว จริงๆก็ยิ้มตลอดเวลาเลย ก็รู้สึกชอบแล้วก็ชอบที่เหมือนกันที่เขามีไอ้พวกพิมพ์แชทเลยครับ แบบว่ามี fan chant ด้วยในแชท
ใช่
รู้สึกว่าเจ๋งดี โดยรวมก็เยี่ยม
ยอดเยี่ยมเยี่ยมยอดครับ
ก็ฝากเพลง กั๊ก No Status Status ครับผมของ BUS เย้
คิดว่าตอนนี้น่าจะแบบฟังได้ทุกสตรีมมิ่งแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าฝากซีรีส์ด้วยนะครับ GELBOYS ที่กำลังจะปล่อยให้ทุกคนได้รับชมนะครับ แล้วก็น่าสนใจน่าสนใจมากๆ
ใช่
ก็สิ่งสุดท้ายที่เราจะฝากนะครับ ก็คือวันที่ สิบเก้า มีนานี้เราจะมีอะไร
Birthday but with DICE นะครับ
อ่าครับผม
Year One
ก็วันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับ จะมีงาน DICE Year One นะครับ Birthday but with DICE with DICE ครับผม ก็คือเป็น anniversary ครบรอบหนึ่งปีของพวกเราวง DICE นะคะ
หนึ่งขวบแล้วหนึ่งขวบ
ก็ครับผมสามารถกดบัตรได้ที่ All Ticket นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ ตอน สิบโมงครับผม
เป็นงาน feel ปาร์ตี้กินลงกินเลี้ยง
ครับผม
ฝากด้วยนะฮะฝากด้วยนะครับทุกคน
และสำหรับเรื่องงามยามดีวันนี้ ขอบคุณขอบใจขอบคุณไทย thank you
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เธอกักใจฉันไม่ให้ไปไหน
ที่ฉันไม่ไปไหน อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะ